โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเช่นเคย ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มเลเวลยังไงให้ขึ้นไวนะครับ โดยวิธีการนี้อาจจะใช้ได้เห็นผลจริงๆก็คือสายเติมนะครับผมสายเติมเนี่ยจะสามารถขึ้นเวลได้ไวกว่าสายฟรีนะครับ สายฟรีอาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่สามารถเร่งเลเวลได้นะครับ โดยเราต้องรู้ก่อนว่านะครับผมทำไมถึงเป็นสายเติม เพราะว่าสายเติมเนี่ยจะสามารถเติมเงินสะสมแล้วได้ในส่วนของ วี ไอ พี วี ไอ พี จะเพิ่มในส่วนของนี่ครับ การที่เราซื้อไส้กรอกรายวันได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มความจุของไส้กรอกพลังงานต่อวันนะครับ แพ็คหลักๆที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นแพ็คนี่ครับ เป็นแพ็คพาร์ทนะครับผมเติมโบนัส แพ็คโบนัสเนี่ยเราก็จะได้ไส้กรอกมาด้วยนะครับ ไส้กรอกโดยรวมเราจะได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ อัน ก็ถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่ามันต้องทำเลเวลด้วย แต่อย่างน้อยมันก็ได้ไส้กรอกมาอยู่เนาะ แพ็คจริงๆของเรานะครับ ที่เราต้องเติมเลยก็คือแพ็ครายวัน แพ็ครายวันเนี่ยเติมวันละร้อยนะครับ จะได้ในส่วนของไส้กรอกอยู่ที่ สามร้อย อันนะครับ ก็ถ้าใครมีงบน้อยก็เติมเป็นแต่ละแพ็คก็ได้ครับผม มันจะมีราคาบอกอยู่นะ ก็ไล่ระดับลงไปนะครับ แพ็คน้อยสุดก็น่าจะสิบเก้าบาท ถ้าผมจำราคาผิดไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็ไปดูเอาเองนะครับ ก็ได้ห้าสิบไส้กรอก แล้วก็แพ็คนี้ครับ ได้หนึ่งร้อย แพ็คใหญ่สุดก็ได้เป็นไส้กรอกหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้ของอย่างอื่นด้วยครับ แพ็คนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ผมก็เติมไปบ่อยอยู่นะครับ โดยการเติมเงินสะสมของผมเนี่ย เติมไปอยู่ที่เกือบเกือบ สองพัน แล้วครับ ก็ถือว่าเยอะไหม ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็ครายเดือน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ แพ็ครายเดือน อ่า แพ็ครายเดือน แพ็คนี้ครับผม เป็นแพ็คนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยกว่าบาท เราจะได้เพชรอยู่ หกสิบ เพชร แล้วก็ได้ไส้กรอก หกสิบ อันทุกๆวันนะครับ โดยถ้าเราซื้อเนี่ย เราจะได้รับทันทีเลย สามร้อย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มไส้กรอกได้ดีมากๆเลย เกมนี้นะครับผม อี เอ็กซ์ พี จะนับตามไส้กรอกที่เราใช้ไปนะครับผมเนาะ หนึ่งอันก็เท่ากับ สิบ อี เอ็กซ์ พี ก็ประมาณนั้นครับ โดยที่สายฟรีเนี่ยจะมีทางที่เราจะเก็บเวลได้ไวก็คือการนี่ครับผ่านด่านฝึกยอดยุทธนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ ถ้าเรายิ่งผ่านด่านเนี่ยเราก็จะยิ่งได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะนะครับเนี่ยอย่างเช่นด่านพวกนี้มันก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ชั้นน้อยๆก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่น้อยนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเก่งแค่ไหนเนี่ยเราก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่มากขึ้นเท่านั้น จะช่วยให้เราเนี่ยดันเลเวลได้ไวมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ไอ ดี ผมเนี่ยผมจะมารีวิวให้ในวันหลังนะครับ ว่าผมขึ้นมาเวลสี่สิบห้าแล้วเนี่ยแนวทางการเล่นต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ จากที่ผมเนี่ยเป็นสายดองมาตั้งแต่เวลหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะเวลหนึ่งมาถึงเวลสี่สิบห้าเนี่ยผมเป็นสายดองก็สามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้นะ กาเออแนะนำทีมสายดองนะครับผมเนาะคลิปสายดองของผมที่ผมเคยลงไปนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตทีม ปัจจุบันให้นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมเป็นการแนะนำนะครับการเติมเงินของสายเติมเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนสายฟรีต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีวิธีจริงๆครับผมที่จะหาไส้กรอกได้แบบฟรีๆเออผมจำได้มันมีแค่นี้นะครับมีแค่ในส่วนของร้านค้ากิลเออเกือบลืมไปนะครับผมร้านค้ากิลเนี่ย ร้านค้ากิลจะ reset ทุกสัปดาห์ก็คือวันจันทร์นะครับ เราจะสามารถซื้อไส้กรอกพลังงานได้ตามแต่เลเวลของกิลนะถ้าเรา ยิ่งเลเวลกิลสูงเนี่ยเราก็สามารถซื้อไส้กรอกได้นะ โดยรวมแล้วเนี่ยจะสามารถซื้อได้แค่สามแพ็คนะครับผมต่อสัปดาห์นะ มันจะช่วยสายฟรีได้อย่างมากเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีจุดไหนที่สามารถหาไส้กรอกพลังงานได้แบบฟรีๆแล้วนะครับต้องขออภัยในส่วนของสายฟรีด้วยนะครับผมส่วนสายเติมเนี่ยก็เติมเป็นแพ็ครายวันอย่างที่ผมบอกเนาะวันละร้อยจะช่วยให้เราดันเลเวลได้ถึงสี่สิบห้าได้ไวมากๆนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ มีแค่นี้จริงๆแล้วเนาะไม่ลืมอะไรละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ